สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับ วันนี้ <laughs> พามาดูปานขวัญของเรานะครับ วันนี้ โอ้วันนี้ดีดนะครับ ตั้งแต่ตี 3นะครับ ยังไม่นอนเลยนะครับเนี่ย <laughs> ยังไม่นอนเลยนะครับ โอ้ปานฝันของเรานะครับ ก็สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมทุกท่านเลยเนาะนะครับ วันนี้นะครับก็ วันนี้พ่อควานนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ตอนเช้าเพราะว่าพ่อควานนะครับ ไปรับสับปะรดนะครับ ผมที่ บ้านตาทิศนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าลุกไปแต่เช้านะครับ รอรับสับปะรดนะครับ ต้องไปลงนะครับ แล้วก็ กว่าจะมาถึงเนาะนะครับ ก็ช้าหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยได้มานะครับ ถ่ายคลิปนะครับ ให้แม่แม่ FC นะครับได้ เห็นนะครับน้องปานขวัญโอ้ดูปานนะครับ เด่นเลยนะครับนะเป็นสีขาวนะครับ โอ้วันนี้ก็จะขึ้นมานะครับ <laughs> อันนี้ก็ ตกใจนะครับเมื่อกี้ ปานขวัญ ปานขวัญเอ้ยปานขวัญ โอ้ตกใจเครื่องบินนะครับ <laughs> ใจเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์นะครับนี่ สำรวจน้ำนะครับ น้ำท่วม <laughs> โอ้ปานขวัญตกใจโอ้ดูอยู่ใต้ท้องแม่เลย โอ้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 เสียงอะไรเสียงอะไรเอา เอา เอา เอาเอา <laughs> กินนมแล้วครับตื่นมา กินนมแล้วก็วิ่งเล่นนะครับตอนนี้ยังดีดอยู่นะครับยังไม่นอนนะครับ <laughs> โอ้ยปานขวัญของเรานะครับโอ้วันนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะไปถ่ายนะครับ พ่อของปานฝันนะครับคือพลายโจโจ้นะครับผมนะครับได้มานะครับ จากอำเภอหัวหินนะครับมาอยู่ที่บ้านตะกรางนะครับอยู่หมู่บ้านช้างนะครับผมนะครับ ก็ออกจากบ้านของน้องปานฝันไปนะครับประมาณ1กิโลกว่านะครับผม1กิโลกว่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่ามาถึงหรือเปล่าเนาะนะครับผมนะครับถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพ่อควานนะครับก็จะไปถ่ายคลิปนะครับมาให้ดูนะครับว่าพ่อของน้องปานฝันนะครับ <laughs> หรือแฟนนะครับเป็นแฟนของแม่หญิงของเรานะครับเนาะ วันนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าพ่อควานนะครับก็ยังไป รับสับปะรดอยู่นะครับเนาะ ปานขวัญเอ้ยปานขวัญนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนนะครับผลไม้นะครับให้กับครอบครัวนะครับของน้องปานฝันของเรานะครับตอนนี้นะครับพ่อควานนะครับก็ได้ทำการศาสตร์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการศาสตร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ <coughs> จะนะครับเอาแม่ส้มโอนะครับมาอยู่ด้วยนะครับวันนี้นะครับตอนเย็นนะครับเนาะ เป็นวันดีนะครับเป็นวันอังคารนะครับก็พ่อควานนะครับก็จะเอาแม่ส้มโอนะครับเข้ามาอยู่ด้วยนะครับกับ สามเชือกพร้อมกันนะครับวันนี้นะครับเนาะนะครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ครับแป๊บนะครับเดี๋ยวจะเอาสับปะรดให้กับแม่หญิงก่อนนะครับที่พ่อควานนะครับ ได้ นี่นะครับเป็นสับปะรดนะครับผมที่พ่อควานนะครับไปได้รับมานะครับ จากบ้านตะทิศนะครับ เป็นเพจอีจันนะครับผมช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ นี่นะครับเป็นสับปะรดนะครับ <laughs> หลายคน ได้เชือกละ40ต้นนะครับได้เชือกละ40ต้นนะครับเพราะว่าหลายเชือกเลยนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ200เชือกนะครับผมเป็นช้างที่ตกงานนะครับเป็นช้างที่ตกงานนะครับ ปาน ขวัญคนสวย ปานขวัญคนสวยดูปานนะครับปานจะเด่นเลยนะครับอยู่ตรงแก้มนะครับตรงแก้มนะครับ นี่นะครับปานของน้องนะครับ สาวน้อย สาวน้อยมีปานขวัญ นี่นะครับเป็นปานของน้องนะครับดูจะชัดเลยนะครับ นี่ โอ้จะเด่นมากเลยนะครับวันนี้ จะเด่นมากเลยนะครับเป็นปานสีขาวนะครับนี่นะครับสาวน้อยมีปานของเรานะครับผม <coughs> ก็ บ้านของน้องนะครับผมก็จะมีเครื่องเสียงหน่อยนะครับ <laughs> เครื่องเสียงติดกับเครื่องเสียงนะครับบ้านของน้องปานขวัญเองนะครับ อันนี้ยังไม่นอนนะครับยังดีดอยู่ นะครับสงสัยว่า ดีใจนะครับที่ว่าได้ยินข่าวว่าน้องพ่อของน้องจะมาอยู่ที่บ้าน หมู่บ้านช้างเนาะนะครับก็สงสัยน้องดีใจมั้ง <laughs> ยังดีดอยู่เลยครับนี่ ยังไม่หลับเลยนะครับนี่ ยังแต่ตี 3แล้วนะครับผมนี่ยังไม่นอนเลยนะครับ โอ้คัน ตอนนี้สะดือนะครับสะดือของน้องก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมก็เหลือนิดเดียวนะครับ ที่จะหายนะครับก็ไม่เกินอีก2วันหรือ3วันนะครับก็จะหายเลยนะครับหายเป็นปกตินะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ชอบที่ มอบนะครับชุดสวยๆนะครับมาให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันนะครับก็หลายชุดเลยนะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะทยอยใส่เนาะ วันละชุดนะครับเพราะว่ายังหลายชุดเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> ต้องทยอยใส่วันละชุดเนาะนะครับผมแม่ FC คงไม่ว่าเด้อนะครับบางวัน ใส่ชุด หลายชุดเลยนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกหลายชุดนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ ทั้งที่นอนนะครับทั้งผ้าห่มนะครับแล้วก็หมอนข้างนะครับโอ้หลายๆอย่างเลยนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ได้มอบนะครับ มาให้กับครอบครัวนะครับของน้องปันฝันเองนะครับ <laughs> ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับผมที่ท่านได้เมตตานะครับผมมอบของดีๆนะครับมาให้กับครอบครัวของเรานะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นขวัญยืนเด้อนะครับคิดสิ่งใดนะครับผมขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะนะครับ คิดเงินให้ได้เงินนะครับคิดทองขอให้ได้ทองนะครับแล้วก็ร่ำรวยนะครับผม ร่ำรวยนะครับผมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ โอ้เมื่อวานก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะบอกนะครับแม่ FC นะครับพ่อควานได้เจอนะครับ เรื่องนะครับผม <laughs> มีวัสดุนะครับส่งมาให้กับพ่อควานนะครับโดยที่พ่อควานไม่ได้สั่งเลยนะครับก็มาเก็บเงินปลายทางนะครับอยู่ที่ บ้านของพ่อควานเองนะครับ อยู่ที่200กว่าคะแนนนะครับโอ้โห พ่อควานไม่ได้สั่งเลยนะครับ ก็สงสัยซุ้มมานะครับ สงสัยส่งซุ้มมาเลยนะครับนี่200กว่าคะแนนนะครับ208เท่าไหร่เนาะ89บะ89คะแนนนะครับ289คะแนนนะครับ เปิดดูนะครับก็เป็นชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นชุดว่ายน้ำของผู้หญิงนะครับ ไม่มีใครใส่ไม่มีใครสั่งมาเลย <laughs> โอ้ นะครับ ก็ฝาก ด้วยนะครับผมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับใครที่ไม่ได้สั่งนะครับ ไม่ต้องรับเด้อนะครับ วันนั้นนะครับแม่ควานนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้รับนะครับ แล้วก็ได้จ่ายคะแนนด้วยนะครับ โดยไม่ได้ถามพ่อควานเลยนะครับ ว่าพ่อควานได้สั่งหรือเปล่าเนาะนะครับ เพราะว่า มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ส่งมาของมาเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็ให้จ่ายคะแนนก่อนนะครับเนาะ ก็เลยวันนั้นนะครับ <laughs> แม่ควานรับนะครับ ก็ต้องจ่ายคะแนนอีกนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อของพ่อควานเองนะครับ เป็นบ้านเลขที่แล้วก็ชื่อด้วยนะครับ พอแกะนะครับ แกะกล่องไปนะครับ ก็เปิดไปนะครับ ก็เป็นชุดว่ายน้ำของผู้หญิงนะครับ โอ้200กว่าคะแนนนะครับ289คะแนน <laughs> โอ้ยโดยที่ไม่มีใครสั่งเลยนะครับในครอบครัวของพ่อควานเองนะครับ ไม่มีใครสั่งเลย เพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอนะครับ <laughs> นะ นะครับคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ผมและกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ ให้กับ คลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ